ฟาร์มปลา สารนก ดอกกุหลาบรวมกันตำบลเสม็ดทั้ง 19 หมู่บ้านค่ะ เราจะโชว์เหมือนงานฝีมือด้วย แล้วก็กลิ่นหอมเป็นเดือนแล้วค่ะ ยังไม่มีเวลาพักผ่อนเลย <laughs> เหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ แต่เราก็สู้ เพราะว่าบุรีรัมย์เรากำลังมีงานครั้งยิ่งใหญ่
ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งงานวิ่งที่ใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้ตื่นเต้นครับ คนบุรีรัมย์ก็จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจริงๆก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลประชาชนค่ะ
เหมือนชาวบ้านเนี่ยจะให้ ความสำคัญกับ งานนี้มากออกมาเชียร์กันพุ่งมาอยู่บนถนนหมดทั้งเมืองรู้สึกว่ามันเป็นทุกที่เลย เหนื่อยๆมาแล้วเห็นบรรยากาศเห็นภาพแบบนั้นคือมันเต็มไปด้วยความสนุกสนานเป็นภาพแล้วก็บรรยากาศที่ น่าจดจำมาก
ความสำเร็จในปีนี้ของพวกเราทุกคนคือกุญแจ ไข เปิดให้มีกิจกรรมต่างๆในประเทศนี้เพื่อให้คนทำมาหากินไม่ต้องอยู่กับโควิดเหมือน2 ปีที่ผ่านมาอีกต่อไปนี่คือคำประกาศของพวกเราครับ
ถึงเวลาที่เหล่าฮีโร่สระกราวคนตัวเล็กหัวใจใหญ่จะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ปีที่ 7 ร่วมกันอีกครั้ง บุรีรัมย์ มาราธอนไนท์รัน 2023 ที่สุดของงานวิ่งมาตรฐานโลกฝีมือคนไทยรับรองโดยสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติหรือ World Athletics Road Race สัมผัสภูมิประเทศที่สวยงามบนเส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันน่าทึ่ง รวมพลังเป็นหนึ่งจากภาครัฐและภาคเอกชน ขนความสนุกมาด้วยพลังเหลือล้นจากกองเชียร์ชุดใหญ่ที่มีให้ตลอดเส้นทาง ปิดเมืองประดับไฟ สว่างไสว จัดเต็มไฮไลท์ แสงสีเสียงตระการตา นำพานักวิ่งเดินทางไปด้วยกันกับทุกองค์ประกอบความมหัศจรรย์ เพื่อสร้างสรรค์สวรรค์ของนักวิ่งตลอดไป เดินหน้าสู่ปีที่ 7 ไปกับ 7 สิ่งมหัศจรรย์ที่เหล่าฮีโร่สรอกราวร่วมกันสร้างสรรค์ Seven Wonders of บุรีรัมย์มาราธอน เราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อพิชิตเป้าหมายยิ่งใหญ่ Gold Label รายการแรกของประเทศไทยในปีหน้า บุรีรัมย์มาราธอนไนท์รัน 2023 งานวิ่งระดับโลกฝีมือคนไทย แล้วพบกัน 21 มกราคม 2566 Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่ง Run to Gold Label.